สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เมื่อก่อนเป็นบัว กมลทิพย์ท็อปไลน์ล่าสุดสาวบัว กมลทิพย์เป็นศิลปินอิสระแล้วค่ะ เรื่องนี้ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
หมดสัญญาค่ะพี่ หมดสัญญาตามเวลา ใช่ค่ะ
ไม่มีค่ายอื่นมาแบบขายขนมจีบไปอยู่ค่าย
<chuckles> มี มีหลายที่อยู่ค่ะ มีหลายที่อยู่ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าเรา เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ไป ไปในสังกัดไหน เพราะว่าตอนเนี้ยพอเราเริ่มทำธุรกิจเนี่ยค่ะ เวลา เวลาในการ เวลาในการออกคอนเสิร์ตเรา เวลาในการทำงานในส่วนของเราเนี่ย มันจะไม่ได้มีมากเท่าเดิมแล้ว
อืม
อืม เราก็จะเลือกรับบางงาน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าสังกัดเนี่ย มันจะค่อนข้างแน่น กิจกรรมจะค่อนข้างเยอะ อย่างเงี้ยค่ะ หนูอาจจะไม่ได้สะดวก ก็เลยคุยกันว่า เออ เรา เราอยู่อิสระแบบนี้ดีกว่า อะไรแบบเนี้ยค่ะ คุยกับปะป๊า ใช่
อืมแล้วงานโชว์ล่ะคะเป็นยังไงบ้างมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไหมเพราะว่าเราโตขึ้นแล้วก็สไตล์เราก็แบบเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้กำลังพยายามปรับให้มันโตขึ้นตามลุก ตามอายุ ไม่ว่าจะเป็นแนวการเล่น หรือว่าเสื้อผ้าหน้าผม เงี้ยค่ะ แต่ว่าแนวเพลงจะไม่เปลี่ยนเดิมเยอะ
อืม
เพราะว่า เพราะว่าเดิมก็คือสนุกอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยากให้มันสนุกเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของลุก
อืม
ลุกหน้าเวที เสื้อผ้าหน้าผม รวมไปถึงแนวการเล่นด้วยค่ะ
ค่าตัวปรับไหม
ค่ะ เดี๋ยวต้องคุยกับปะป๊า <chuckles>
<chuckles> คุยกันได้
<chuckles> หน้าที่หนูไปเล่นแล้วกลับบ้านเท่านั้นเลยค่ะ
อาค่าตัวก็คือคุยกับป๊าป๊าได้เลยแบบก็มีเท่าไหร่ก็คุยกันได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้ซีเรียสเลย เราคุยกันได้หมด ไกล ๆ ไปทุกที่ค่ะ
เจ้าภาพคนไหนอยากให้สาวบัวไปร้องเพลงให้ฟังก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย